รหัสต่อไปค่ะคือ 43112 ค่ะ 43112 2ซิป CCO ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานซิปคู่นะคะเป็นงานกระเป๋าสตางค์ที่มีโครงนะคะตัวนี้เป็นงานกระเป๋าสตางค์ที่มีโครง มีโครงคืออะไรก็คือเป็นทรงกระเป๋าตังค์แบบธรรมดาเลยไม่ใช่แบบว่าเป็นงานนิ่มไม่ใช่เป็นงานทรงนิ่มนะคะตัวเนี้ยนี่คุณพี่นะเวลากดมันจะเป็นทรงนะคะมีโครง 43112 รหัส 43112 นะคะฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ 7.8 ความสูงค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะฐาน 7.8 ค่ะความสูงอยู่ที่ 4 นิ้วโลโก้ของเขาเป็นสีทองหนังคือหนัง CCO เนื้อเงา วิบวิบแบบนี้เลยนะคะหางซิปของเขาจะเป็นงานหางหนังนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มีสายคล้องมือด้วยจะมีสายคล้องมือให้ด้วยนะคะ1เส้นนะคะเวลาที่ใช้งานเนี่ยสายคล้องมือตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เนาะเป็นงานสายคล้องมือในตัวกระเป๋าแบบนี้เลย เวลาที่คุณพี่ไม่ใช้งานคุณพี่กางกระเป๋าเนาะแล้วก็เสียบเขากลับเข้าไปด้าน ฐานกระเป๋ากัญญาให้ดูนะ นี่มันจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะสำหรับ สายคล้องมือคุณพี่เวลาที่จะดึงออกมาใช้งานคุณพี่กางกระเป๋าหน่อยให้ฐานกระเป๋าเนี่ยมันมีพื้นที่แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆเวลาจะเก็บก็เหมือนกันกางกระเป๋านิดนึงแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะคะตัวนี้ไม่ใช่ใช้ตะขอเกี่ยวเพราะฉะนั้น จะสะดวกมากใครที่แบบว่าเวลาจะใส่ลงไปในกระเป๋าสะพายใบใหญ่รำคาญว่ามีสายคล้องมืออะไรเงี้ยอันนี้เสียบกลับเข้าไปในฐานกระเป๋าได้เลยอ่ะช่องใช้งานภายในของเขานะคะ1 2 3 4คุณพี่4ชั้นใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้โทรศัพท์มือถือคุณพี่ iPhone 14 Pro Max นะคะใส่ได้นะคะด้านหลังตรงนี้จะมีช่อง นะมีช่อง Pocket นะคะไม่ใช่ช่อง Pocket เป็นช่องกระจกเสียบการ์ดนะคะ1ช่องเนาะแล้วก็ตามด้วยค่ะคุณพี่ด้านหน้าซิปหน้าเนาะซิปหลัง4ช่องแบบนี้ซิปหน้า 12 การ์ด6การ์ด6การ์ดซิปตรงกลางนะคะมีช่องพนัง ทั้งสองข้างเลยคุณพี่มีช่องพนังอีกทั้งสองข้างเลยนะคะสามารถใส่โทรศัพท์ได้แล้วก็เป็น ธนบัตรการ์ดเหรียญครบเลยนะคะทั้ง3อย่างนะคุณพี่43112 ใบนี้ราคาดีด้วย 1,190 บาทเท่านั้นตอนนี้มี3สีสุดท้ายแล้วนะคะ43112 แดงค่ะคุณพี่43112 ดำนะคะ43112 แทนนะคะแทน